สวัสดีทักทายเพื่อนสมาชิกยามเที่ยงครับ เที่ยงนี้ผมพาทับทิมพม่า บ่อโมกกนะครับ เป็นพลอยดิบสตาร์กิมบ่อเสี่ยงมาฝากเพื่อนสมาชิกกัน สักชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ของเพิ่งเข้ามานะครับ เป็นทับทิมพม่าดิบ เสน่ห์ของทับทิมพม่าดิบก็คือไม่ผ่านการ พัฒนาคุณภาพนะครับ ซึ่งนานาชาติให้การยอมรับพลอยลักษณะที่เป็นพลอยดิบ มากกว่าที่จะเป็นพลอยเผาใหม่หรือว่าเผาเก่า ชุดนี้ดีกรีทับทิมพม่านะครับ ลองดูความเป็นเนื้อแก้ว มีขามีสตาร์วิ่งรอบเม็ดเลยนะครับ ทั้งสามชิ้น พลอยชุดนี้ไซส์เม็ดกลมด้านบนเนี่ยขนาด สิบสองจุดสอง กะรัตครับ เม็ดยาวฝั่งด้านข้างทรงรีนี้ ไซส์ สิบจุดสองห้า กะรัต ส่วนเม็ดล่างเม็ดเล็กหน้าเนียนๆเม็ดนี้เนื้อแก้วจำชัดๆตัวนี้ก็ เก้า กะรัตนะครับ ทั้งสามเม็ดไซส์ใกล้เคียงกันมากเลยครับ ไซส์ใกล้เคียงกันมาก ทางเพจขอเสนอทับทิมพม่าดิบ วี ไอ พี ให้เพื่อนสมาชิก ได้พิจารณากันนะครับ ตัวดิบราคาก็จะแพงกว่าตัว เผาใหม่หรือเผาเก่าของพม่าก็ก็จะราคาแตกต่างกัน ทับทิมพม่าดิบราคาท้องตลาดเนี่ยเม็ดเล็กๆนะครับ เกรดเนื้อแก้วสวยๆก็กะรัตหลักหมื่นนะครับ กะรัตละหมื่นเนี่ยเรามีให้เห็นอยู่บ่อยๆ ชุดนี้ไซส์ขนาด สิบกะรัตบวกลบนะครับ ก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ดีสำหรับการขึ้นแหวนผู้ชาย พลอยดิบเนี่ยไซส์สิบกะรัตเนี่ยไม่ถือว่าเล็กนะครับ ถือเป็นพลอยไซส์ที่ ใช้ได้เลยทีเดียว ปกติพลอยดิบเราจะเห็นเม็ดเล็กๆกัน ไซส์สิบกะรัตเนี่ยนานๆก็จะโผล่มาในท้องตลาด เวลาโผล่มาสักครั้งก็ราคาขึ้น หกหมื่น กว่า เจ็ดหมื่น แปดหมื่น นะครับ ตัวนี้ไซส์สิบกะรัตบวกลบ ไซส์กำลังพอดี ขออนุญาตนำเสนอราคาแล้วกันครับ เม็ดบน สิบสองจุดสอง กะรัต เสนอราคา สามหมื่นห้าพัน บาท เม็ดบนสุดนะครับ ทรงนูน ทรงรียาว เสนอรา เสนอราคา สองหมื่นห้าพัน บาท เม็ดเล็ก แต่หน้าสวยหน้าเนียน เสนอราคาเท่ากันที่ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ เม็ดกลด้านบน สามหมื่นห้าพัน บาท ทรงรียาวและวงด้านล่างเสนอเม็ดละ สองหมื่นห้าพัน บาทครับ ทับทิมพม่าราคาจะสูงหน่อยลองพิจารณาดูนะครับ ซื้อทางร้านไม่มีความเสี่ยงนะครับ รับประกันความพึงพอใจ สวยไม่สมค่าตัวส่งคืนได้ครับ ทางร้านมีบริการงานขึ้นตัวเรือน อยากได้ แบบไหนยังไงสามารถใช้บริการ One Stop Service ที่ร้านที่เดียวได้นะครับ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายก็ชมกันเพลินๆครับ เดี๋ยวผมจะมี วิดีโอแนะนำเป็นชิ้นต่อชิ้นให้เพื่อนสมาชิกชมแบบละเอียดเพิ่มเติมครับ ขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านที่ติดตามกันครับ สวัสดีครับ ผ่านพื้นที่หาดใหญ่แวะเวียนมาเที่ยวได้ครับ สวัสดีครับ